สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ แล้ววันนี้ครับเราก็มีรถ Haval ครับ มาติดตั้งที่มิลาดอีกแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคันนี้น่าจะเกินคันที่ 20 ไปแล้วครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่เขาเรียกว่าชุดยอดนิยมเลยของรถ Haval ครับ นั่นก็คือชุด Mercury 29,900 บาทครับ ที่เขาบอกว่าเป็น Five in 1 นะครับ bassbox มหัศจรรย์ที่ตัวเดียวนะครับ มีทั้ง DSP EQ Time Alignment Bluetooth ครบเลยครับนะครับ แล้วก็มีลำโพงหน้าหลังครบเลยครับแล้ว ที่สำคัญครับคันนี้นะครับ ผมจะมีมือจูนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับมาเลยครับ มือจูนครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ช่างตุนครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นครับ นอกจากให้มือจูนนะครับ เราจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์
อ๋อ
เป็นเครื่องวัดตัวใหม่นะตุน
ครับ
เครื่อง Clio นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วผ่านเครื่องจูนแล้วผ่านตุ่นจูนออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวตามไปชมกันครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็จูนเสียงเสร็จแล้วนะครับหลังจากใช้เครื่อง Clio นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเบสคันนี้อยู่ด้านหน้าผมบอกใครหลายหลายคนแล้วนะครับว่าการที่มีพื้นที่วาง sub box ด้านหน้าเบสจะได้เปรียบมากนะครับแล้วด้วยแอปพลิเคชันของ Mercury เรานะครับที่สามารถ ปรับได้ละเอียดขนาดแบบแยก Channel ได้นะครับ Equalizer เนี่ยละเอียดแบบแยก Channel นะครับถึง10 band และที่ผมเห็นผมปรับไหมครับตรงนี้สามารถปรับค่า Q ได้ด้วยซึ่งทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะจูนเสียงออกมาได้ค่อนข้าง perfect เลยทีเดียวแล้วก็ตอบสนองเจ้าเครื่อง Clio ได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมลองฟังไอ้เพลงแดนซ์เนี่ยฟังดูเบสกันครับว่าเบสจะขนาดไหนไปเลยครับ อ้าว เบสมา โอ้โห คุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆเลยครับ เบส up front แน่นอนไม่ต้องตีตู้เลยครับสำหรับ Haval คันนี้ โอเคก็ชมกันเป็นหอมปากหอมคอนะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่มีรถรุ่นนี้อยากติดเครื่องเสียงที่ราคาไม่แพง แต่คุณภาพเสียงได้ระดับชุดใหญ่ ๆ เลย ปรึกษาเราได้ที่ Mirage Audio ทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้ผมช่างตุ่นขอตัวไปปล่อยรถลูกค้าก่อนแล้วคันนี้รีบด้วย แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไป